บอร์ดปังสวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายในการลงโฆษณา Facebook นะครับหลักๆแล้วมีกี่ประเภทนะครับในการลงเนาะกลุ่มเป้าหมายนะครับจะมี สาม ประเภทนะครับ กลุ่มเป้าหมายประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือ Core Audience นั่นเองนะครับก็คือกลุ่มเป้าหมายที่ Facebook เนี่ยมีให้เราเลือกใช้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลประชากร ความสนใจแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคนั่นเองนะครับเวลาที่เรานะครับเล่นเฟซหรือคนทั่วไปเล่นเฟซเนี่ยนะครับเราจะสังเกตได้ว่า Facebook เนี่ยเขามีอัลกอริทึมหนึ่งที่ตรวจจับว่าเราชอบไม่ชอบสิ่งไหน ถ้าเกิดเราชอบสิ่งไหนเราชอบไปคอมเมนต์เพจที่เขายิง ad เกี่ยวกับสุนัขมา เวลาผ่านไปแค่แป๊บเดียวนะครับก็จะมี ad ลงโฆษณาสุนัขเนี่ยมาให้เราดูไม่ว่าจะเป็นปลอกคอหมาปลอกคอแมวอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลย คือ Facebook เนี่ยเขารู้จักตัวเราดีมากกว่าเรารู้จักตัวเองอีกด้วยซ้ำนะครับ ที่เขาพูดเล่นๆกันแกล้งๆกันนะครับ เพราะฉะนั้น Facebook เนี่ยเขามีอัลกอริทึมที่ไว้ใช้เก็บพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยนะครับ พวกเราก็คือผู้บริโภคก็คือคนที่เล่น Facebook นั่นแหละ ก็จะมีเกี่ยวกับอย่างที่บอกนะครับ ก็คือข้อมูลประชากรเป็นยังไง ความสนใจของแต่ละคนเป็นยังไง สามารถที่จะให้เราเลือกได้เลยนะครับ เวลาเราลงโฆษณา หรือไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมก็ตามนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะครับผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปพาไปยิงจริงอ่ะไปพาไปอธิบายจริงๆ แยกย่อยไปทีละตัวเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือ Custom Audience นั่นเองคำว่า Custom Audience คืออะไรก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดเองนั่นเองนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดขึ้นมาเอง ยกตัวอย่างเช่น เราบอก Facebook ว่า Facebook ฉันขอกลุ่มเป้าหมายเฉพาะคนที่เคย inbox มาในเพจฉันภายใน สามสิบ วันให้หน่อย เราก็สามารถไปสร้างกลุ่มเป้าหมายเฉพาะคนที่เคย inbox ทักเข้ามาในเพจเราภายในเวลา สามสิบ วันได้นะครับ เพื่อเอามาทำประโยชน์และเอามายิง ad เดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างเนาะโอเคนะครับ ข้อที่ สอง คือ Custom Audience คือกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือ Look Alike Audience นะครับ ต่อจากข้อที่ สอง เลย ข้อที่สองเนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดขึ้นมาเอง แต่ข้อที่สามเนี่ยคือเราบอก Facebook ว่า Facebook เมื่อกี้ฉันสร้างกลุ่มเป้าหมายที่ สอง ไปแล้ว คนที่เคย inbox มาในเพจฉัน สามสิบ วันทำ Look Alike คือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกับคนที่เคย inbox มาในเพจฉันภายใน สามสิบ วันเนี่ยให้หน่อยหาลูกค้าให้ฉันหน่อยขอใกล้เคียงอ่ะแล้ว Facebook ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าโอเค คุณต้องการสารตั้งต้นในข้อที่สองเนี่ยมันเหมือนเป็นสารตั้งต้นเลยว่าโอเค inbox สามสิบ วัน คนที่มี engagement เจ็ด วัน หรือคนที่เคยดูวิดีโอภายในเพจเราเนี่ยภายใน ยี่สิบ วัน อันนี้เราสามารถตั้งขึ้นมาเองจากข้อที่ สอง ได้ แล้วเราก็ค่อยมาทำ look alike Audience เพื่อให้ Facebook เนี่ยหากลุ่มเป้าหมายลูกค้าใหม่ๆ ที่คล้ายคลึงกัน คนที่คล้ายคลึงกับกลุ่มคนกลุ่มประเภทที่ สอง ที่เป็นสารตั้งต้นที่เราสร้างกลุ่มเป้าหมายมาเนี่ยนะครับ Facebook ก็จะไปหากลุ่มลูกค้ามาเป็นหลายแสนคนเลยให้เรานะครับมันก็จะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะพาไปยิงกันอีกทีหนึ่งนะครับสรุปหลักๆก็จะมี Core Audience กลุ่มเป้าหมายที่ Facebook มีให้เราเลือกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสนใจพฤติกรรม ข้อมูลประชากรอะไรต่างๆ ก็ตามนะครับแล้วก็ข้อที่ สอง ก็คือ Custom Audience คือกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดขึ้นมาเองเป็นสารตั้งต้นว่าฉันต้องการคนที่ inbox มาในเพจฉันภายใน สามสิบ วัน หรือฉันต้องการคนที่ดูวิดีโอภายใน เก้าสิบ วัน อย่างเงี้ยอะไรเงี้ย Facebook สามารถมีให้เลือกได้หมดเลย คือกลุ่มเป้าหมายที่เราสามารถกำหนดได้ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ข้อที่ สาม ก็คือ Look Alike ก็คือ Facebook ช่วยไปหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ให้ฉันหน่อยที่คล้ายคลึงกับสารตั้งต้นที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ยในข้อที่สองเนี่ยประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ กลุ่มเป้าหมายหรือความสนใจหลักๆนะครับ จะเอามาใช้แตกต่างกันออกไปนะครับ Core Audience ความสนใจต่างๆ เราจะเอาไว้ยิง ad หาลูกค้าใหม่นะครับ รวมทั้ง Look Alike Audience ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ Facebook ไปหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆให้ฉันหน่อย ขอสัก สี่แสน ห้าแสน คนที่คล้ายๆกับคนประเภทเนี้ย หรือคล้ายๆกับคนที่เคย inbox มาในเพจฉันภายใน เจ็ด วันเนี่ยหาให้หน่อย เอาใกล้เคียงแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย เอาว่าใกล้เคียงมากๆเลย หรือจะแบบเอาแบบไม่ต้องใกล้เคียงมาก เอาสัก สามเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อย่างเงี้ยนะครับ Facebook ก็จะไปหามาให้เราประมาณนี้ อันเนี้ยสามารถที่จะเอาไว้ยิงหาลูกค้าใหม่นะครับ ก็คือประเภทในการใช้งานจะแตกต่างกัน Core Audience และ Look Alike Audience คือการยิงหาลูกค้าใหม่นะครับจำไว้แค่นี้พอ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายสุดท้ายนะครับก็คือ Custom Audience นะครับก็คือกลุ่มเป้าหมายนะครับที่เราสร้างขึ้นมาเองอย่างที่ผมบอกเลยยกตัวอย่างเช่น เราสร้างกลุ่มเป้าหมาย เฉพาะคนที่เคย inbox เพจเราเข้ามาภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันครึ่งปีเลยนั่นเองนะครับ เราต้องการที่จะยิง ad remarketing retargeting ได้หมดเลยนะครับ ยิงไปหาลูกค้าเก่าๆที่เคยทักเข้ามาในเพจเรา เพื่อให้เขาเห็น ad โฆษณาเราซ้ำๆนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเห็น ad โฆษณาเราครั้งเดียว เขาอาจจะเอ้ย ดูผ่านๆไปก่อน ถ้าเขาเห็นครั้งที่สองเอ้ย เริ่มสนใจละ ครั้งที่สามเฮ้ยเขาเริ่มจำได้อย่างเงี้ยนะครับเขาอาจจะตัดสินใจซื้อในครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า ก็ได้นะครับจะมีสินค้าน้อยมากหรือสินค้าราคาที่ค่อนข้างไม่แพง ยกตัวอย่างเช่นของที่ซื้อง่าย สบู่ครีม ผงซักฟอก แป้งสีฟันอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเห็นครั้งเดียวแล้วซื้อเลย แต่ถ้าเกิดว่าการที่เราลงโฆษณาเนี่ยแล้วเราทำ remarketing เนี่ยทำ custom audience ยิง re กลับไปหาลูกค้า ให้ลูกค้าเห็นโปรโมชั่น ให้ลูกค้าเห็นรีวิว แบบเนี้ยนะครับจะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น ก็คือเราจะเอากลุ่มเป้าหมายแต่ละประเภทมาใช้ให้ถูกต้องนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเราถึงต้องมาเรียนรู้ก่อนนะครับว่า Core Audience เอาไว้ยิง ad หาลูกค้าใหม่นะ Look Alike Audience ก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันก็เอามายิง ad หาลูกค้าใหม่ แต่ส่วน Custom Audience กลุ่มเป้าหมายที่เรา กำหนดขึ้นมาเองเนี่ยด้านล่างสุดเนี่ยนะครับก็คือการเอาไว้ยิงหาลูกค้าเก่าหรือ remarketing retargeting นะครับให้ลูกค้าเห็นซ้ำๆจนเกิดการซื้อนั่นเองนะครับในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปยิงทีละตัวเลยนะครับพี่ๆจะได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ